สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fishing War นะคะทุกคนคะวันนี้นะจ๊ะพกทุนมาที่ 800 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ห้อง Expert กันนะคะทุกคน bet ขั้นต่ำ1บาทสูงสุดอยู่ที่ 100 นะ เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะมาถึงก็ขยับ bet กันก่อนเลยแล้วกันขออนุญาตไปที่ bet 5นะคะ ล็อกเป้าหมายไปจ้า ไปเลยทุกคนอยากได้ตัวไหนเล็งไปเลยค่ะ เกมยิงปลา Fishing War อยู่ค่าย spade นะคะทุกคนค่ะ
ยอดไปเลย
ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะจิ้มลิงก์ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ยอดไปเลย
ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้ทุกคนทุน 100 200 เล่นได้หมดเลยค่ะ อยู่ที่การปรับ bet ของทุกคนนะคะ ว่าจะปรับ bet ไปที่ bet เท่าไหร่
จากองค์ราชา
อาราชามังกร
ที่สุดจากองค์ราชา
50 มา โอ้โห อ้าว ได้มา 105 คิดว่าจะไม่รอด อ่ะ ตัวไหนดีล่ะทุกคน ไปค่ะปลาฉลามสีทองสวยงามค่ะ 130 โอ้โห ฉลามหัวค้อน2ยี่ มาปักเป้าสีชมพู โอ้สวยงาม ไว้ชีวิตฉันที มาค่ะฉลามหัวค้อน อันนี้สามารถกดยิงได้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะปลาเล็กปลาน้อยก็กดได้ ใครที่อยากให้เล่นเกมไหนให้ดูนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ อาราชามังกรมาอีก100จ้ามาอีก50มาอีก100มาอีก50ตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงทุกคนค่ะ มาฉลามมา ไม่ได้ หัวค้อน โอ้ยเหลือ27ฉลามหัวค้อนมา โอ้ยจะหมดแล้ว มาปลาเล็กปลาน้อยไปก่อน โอ้โหเกือบไม่รอด โอ้ยขึ้นมา โอ้เหลือหลักสิบเมื่อกี้ทุกคน อ้าวสวยงาม สวยงาม สวยงาม double มาอีก โอ้โห ขึ้นมา200ทุกคน เมื่อกี้เหลือ30กว่าบาท มาอีก โอ้โห มาอีก จะหมดแล้ว โอ้โห ตีขึ้นมาได้ทุกคน เกือบหลับแต่กลับมาได้ อ้าวมา สู้มากทุกคนตอนนี้ เปลี่ยนด่านค่ะ มาค่ะปลานีโมปลาการ์ตูน โอ้โห บางตัวตัวเล็กๆ บางทีก็แข็งเหมือนกันนะ ตอนนี้ทุนหายกำไรหดนะคะ ปลาหมึก
โอ้ไม่นะ หยุดนะ หยุดนะ โอ้ไม่นะ หยุดนะ โอ้ไม่นะ
โอ้โห มาขึ้นมา500
หยุดนะ
เจ็บนะ หยุดนะ อ้าว อังเปาค่ะ หมายเลข4โอ้โห80 <coughs> ไม่เป็นไรเงินฟรี80ทุกคน รอเขาปล่อยน้องปลาออกมา อ่ะมังกรมาพอดีเลยทุกคนค่ะอ่ะปลาเล็กปลาน้อยไปก่อนปลานิโมมังกรมาสักรอบโอ้โหรอบแรกมาสวยงาม มาได้ตั้งแต่รอบแรกเลยโบ๊ะไปหนึ่งทีเบส5เท่าไหร่อ้าว300ค่ะได้รอบละ300ทุกคนเป็น600อ่ะสวยงามค่ะตอนนี้กำไรขึ้นมาแล้วทุกคนค่ะได้กำไรกับเขาสักที อ่ะขยับไปเบส7ก่อนเลยแล้วกันมา มังกรไปอีกทีเบส7โอ้โหพลาด มารอบนี้ ได้ไหม อ้าวพลาดไปอีก
ไม่นะ
รอบที่3โอ้โหมังกรไม่ได้ว่ะรอบนี้ไปอย่างอื่นก่อนอ้าวได้ฉลามหัวค้อนมา371โอ้โหมังกรไม่ได้ เสียเงินฟรีเลย อ้าวสวยงามค่ะ20โอ้ยมาอีก29ตอนนี้มันขึ้นขึ้นลงลงทุกคนเราอยู่ที่เบส7อยู่นะคะ โอ้ยได้มา700ทุกคนราชามังกรมามังกรมา โอ้โห มังกรมา เอาเหลือแต่หาง รอบแรกผ่านไป โอ้โห35ได้แค่700อ่ะ รอบละ350ไม่เป็นไรขึ้นมา1,600ทุกคนกำไรนิดหน่อย ขอกำไรฉ่ำๆสักรอบ เอามังกรมา รอบที่3เราจะได้ไหมโอ้โห20กับ104ถ้าได้มังกรอีกสักรอบนะทุกคน กำไรก็น่าจะล้นเหลือแล้ว
โอ้ไม่นะ
มังกร เอาสวยงามค่ะมารอบนี้ขอฉ่ำๆหน่อย รอบแรกผ่านไปโอ้โห630 1,200 1,260โอ้โหสวยงามค่ะขึ้นมา2,300กำไรยังไม่ฉ่ำทุกคนขยับเบสไปก่อนเบส8ก็พออะ โอ้โหเปลี่ยนด่านอีกแล้วไปเบส10เลยค่ะ ด่านที่3เราขอกำไรหน่อยนะกับปลาเล็กปลาน้อยอะ มาตัวละ40 50ก็เอามาทุกคน ทุน800ดูซิเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห อุ้ยถือว่ายิงง่ายอยู่นะ เจ็บนะ
หยุดนะ
อุ้ยตัวละ110เลย
หยุดนะ หยุดนะหยุดนะ
หยุดนะ เต่ามาเต่าตัวเท่าไหร่วะ เอาได้อ่างเปาหมายเลข2ไปโอ้โห500 2,800 มาขออีกสักนิดนึง เอามาอั่งเปาอีกหมายเลข3ไป โอ้โหสวยงามทุกคนอั่งเปาช่วยชีวิตขึ้นมา 4,800 กำไร 4,000 ทุกคนค่ะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะจิ้มลิงก์ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยวันนี้น้องขอกำไรเพียงเท่านี้ก็พอนะคะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า